จะมานั่งชิวๆร้านกาแฟ
โอเค เป็น18แล้ว
ฮะ
เป็น18แล้ว
อ๋อ
ตอนแรกไปฝั่งนู้นก็ยังเป็น16:30อยู่
ไป
ของป้าชานมเย็น
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จ๋ามาตรง ซอยใกล้ๆซอย12นะคะ เทพารักษ์ค่ะ ไปฝั่งสำโรง เราจะมานั่งชิวๆจิบกาแฟ ตอนนี้ฝนตกค่ะ แล้วก็จะตกอีกรอบค่ะ ลูกมาจะได้มานั่งชิวๆ
โอเค
ถึงแล้วเหรอไหนเข้ามา เยอะ สวัสดีค่ะ ใส่รองเท้าได้เนอะ เอาคาปูชิโน่ค่ะ
ค่ะรับเป็นคั่วกลางคั่วเข้มดีคะ มีเมล็ดสองตัวคั่วกลางคั่วเข้ม
อ๋อคั่วเข้มไม่กินเข้มเอาเข้มค่ะ
ค่ะ รับขนมทานเพิ่มเติมไหมคะจะมีอยู่ในตู้นะคะขนมมาใหม่ก็จะเป็นตัว
อันเอาเป็น ชาเขียว
เอาชาเขียวหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะเป็นบราวเบอรี่เอ้ยบราวนี่ ครีมชีสค่ะแล้วก็จะมีเป็นแอปเปิลทาร์ตเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มเค้กเนยสดค่ะแล้วก็จะมีบราวนี่ช็อกโกแลต
เอ่ออยู่ในถาดนี่ค่ะคืออะไรป้าถ่ายขนม
เป็นแอปเปิลแอปเออทาร์ตแอปเปิลค่ะแม่ค้า
อันหนึ่งชิ้น
ค่ะคุณร้อนไหมคะหรือว่าทานเย็น
อุ่นร้อนเนาะอุ่นร้อนค่ะ
ค่ะรับหนึ่งชิ้นนะคะทานที่ร้านนะคะ
ค่ะ ร้านแต่งสวยป้าก็ถ่ายไป วันหน้าจะพาลูกมานั่ง
อ๋อได้ค่ะรับหนึ่งชิ้นนะคะ
ไหนมันมีที่ไหน ถ่ายด้วยมือถือนะ เราอยู่ใกล้ๆไม่ได้ไปไหน ชิลๆเราเพิ่งย้ายมาก็เลยยังไม่รู้ว่าที่ไหนมีอะไรนั่งชิล ค่ะ
เพิ่งมาอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ค่ะเพิ่งมาได้อาทิตย์หนึ่งค่ะ อืม จัดแบบ เสียงดังฟังชัดเลย แต่โทรศัพท์นี่โคตรทนเลย ไม่แตกค่ะ ทนมากเลยหัวเว่ย
มา500 บาท
ร้านน่ารัก คุณลุงพุงป่อง ไม่ต้องเช็คเลยฝนจะตกใช่ไหมโอ้ฝนตก เฮ้ยฟ้ามืดมาแล้ว นี่ค่ะ เวลาแบบ ตรงนี้น่ารัก ค่ะ ชอบร้านสวยหยิบสิฮะหยิบมา นี่กาแฟคาปูชิโน่ค่ะ นั่งไหน อ๋อ นั่งมุมที่สวยนะ อืม น่ากินจังเลยอะทุกคน เค้กแอปเปิ้ล ดีๆอย่าพูดเหมือนตุ๊ด พูดเหมือนตุ๊ดเลย โอ้เค้กน่าทานมาก